แล้วแข็งแข็งหรือว่านิ่มคะ
แข็งค่ะ
แข็งเหรอคะ มีเยอะไหมคะด้านในกล่อง
เยอะค่ะ
มีประมาณกี่อันเอ่ย ลองเดาดูสิ1 2 3 4มีประมาณกี่อันคะ ลองเดาดู ประมาณ10 อันถึงไหมคะ ถึงไหมคะ ถึงเหรอคะ คิดว่าน่าจะเป็นสีอะไรคะ เจ้าของสิ่งนี้น่าจะเป็นสีอะไรคะ
แดงกับเหลือง
แดงกับเหลืองค่ะ ลักษณะไม่ได้เดาแล้วคงจะเห็นแน่ๆเลยค่ะ เอามือออกค่ะเอามือออกค่ะน้องสตาร์โอเค มาคนสุดท้ายน้องชีต้าครับ มา จับแล้วรู้สึกไงบ้างเอ่ย
แข็งครับ
แข็งเหรอครับ ได้ยังไงต่อครับ ตรงปลายๆมันลักษณะเป็นยังไงครับ
แหลมแหลมครับ
แหลมแหลมครับ แล้วด้านบนล่ะครับ ด้านบนลักษณะเป็นยังไงเอ่ย มี
นิ่มครับ
นิ่มๆเหรอครับ เราเรียกตรงนั้นว่า
ไฟสอ
ปลายดินสอ โอเคเอามือออกเลยค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ทั้ง5คนต้องบอกเพื่อนๆแล้วค่ะ ต้องบอกกองเชียร์แล้วค่ะ ว่าที่จับไปเนี่ย ลักษณะเป็นยังไงบ้าง
ยาวๆปลายแหลมๆแล้วก็มีตรงนิ่มๆ
ปลายแหลมๆด้านบนมีที่นิ่มๆด้วย
มีที่นิ่มๆตรงปลายตรงปลายแหลม
เราไว้ใช้ทำอะไรคะ
เขียนหนังสือ
เขียนหนังสือ ไหนใครมีบ้างเจ้าของสิ่งนี้ ใครมียกมือค่ะ มี เพราะฉะนั้นเราเรียกของสิ่งนี้ว่า
ดินสอ
สอ ไม่ดังเลยเรียกว่าอะไรนะ
ดินสอ
กองเชียร์คิดว่าดินสอถูกไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันถูกไหมเอ่ย ดินสอเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะขอเสียงปรบมือหน่อย เอาล่ะตอนนี้ดินสอเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ น้องๆก็จะได้รับตัวอักษรแผ่นป้ายแรกไปสะสมกัน ตัวแรกตัว S ของใครเอ่ย น้องโดมครับรับแผ่นป้ายไปเลย เอาละค่ะได้1แผ่นป้ายแรกไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า การทดสอบที่2น้องๆจะตอบได้แบบนี้หรือเปล่า ไปกันเลย เกมที่2แล้วค่ะ กับการทดสอบนี้ให้น้องๆใช้สายตาจับผิดภาพกันนั่นเอง ถ้าพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมา แอนแอนแอนอุ้ยนานเหลือเกินมาแล้ว อันนี้รูปของตัวอะไรคะ กระต่ายสีอะไรเอ่ย สีชมพู สีชมพูกระต่ายมีกี่หูคะ สองหูกระต่ายร้องยังไงนะ ร้องยังไงคะ
แล้วก็ตามมาร้องได้ด้วย
กระต่ายมันร้องได้ด้วยเหรอครับ น่าคิดนะเนี่ยคำถามนี้อ่ะสองภาพนี้ค่ะมีจุดที่แตกต่างกันทั้งหมด5จุดด้วยกันเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันหานะคะว่าอยู่ตรงไหนกันบ้าง เจอ2จุดแล้วเริ่มเลยค่ะจุดแรกคือ จุดนี้ จุดที่1นะคะแล้วก็ จุดที่2
นี่จุดนี้
จุดนี้ฝั่งนี้มีวงกลมนะคะฝั่งนี้ไม่มี แล้วก็อันนี้เป็นสีอะไรคะ สีแดง จุดที่4ค่ะติ๊กตอกติ๊กตอกเอาเพื่อนๆน้องสตางค์ช่วยหน่อยแล้ว น้องโดมอยู่ตรงไหนเอ่ยช่วยกันแล้วช่วยกัน ดูตรงรอยยิ้มกระต่ายสิรอยยิ้มกระต่ายอันไหนไม่เหมือนกัน
เฮ้ยนี่รอยขีดตรงนี้
รอยลักยิ้มของกระต่ายจุดสุดท้ายแล้วค่ะจุดสุดท้ายอยู่ตรงไหนเอ่ย
นี่ตรงขีด
โอ้ยผมด้านบนของกระต่ายนั่นเองเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมานับว่ามีครบ5จุดหรือยังค่ะ1 2 3
1 2 3 4 5
ครบไหมเอ่ย ครบแล้วถ้าครบแล้วอย่างนี้ต้องปรบมือให้กับเพื่อน เย้ ได้ตัวอักษรนะคะอีกหนึ่งตัวไปเก็บสะสมกันนั่นคือตัว M นั่นเองค่ะแผ่นป้ายต่อไปของใครเอ่ยรับแผ่นป้ายเลยครับ วิ่งไปเสียบที่ท่านแผ่นป้ายเลย ตอนนี้2แผ่นป้ายแล้วค่ะเร็วมากๆเดี๋ยวเราไปดูเกมที่3กันเลยดีกว่าน้องๆจะสนุกและเร็วอย่างนี้หรือเปล่า เกมที่3แล้วนี่เลยน้องๆโดนปิดตาไปหมดแล้วใครแอบดู ห้ามแอบดูเลยนะเอาล่ะตอนนี้อุปกรณ์ของเราก็อยู่ในกล่องแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน้องๆดมกลิ่นแล้วเนี่ยจะตอบได้หรือเปล่าว่าเจ้าของสิ่งนี้เป็นอะไรเอ่ยพี่สมาร์ทเดี๋ยวนะกองเชียร์จ๋า พี่ออนกับพี่สมาร์ทจะเอาของมาวางไว้บนกล่องนี้ห้ามบอกเด็ดขาดเลยนะโอเคไหมคะ โอเคสัญญาแล้วนะ พี่สมาร์ทเปิดเลยค่ะ รู้จักไหมเอ่ย รู้จักนะคะ น้องโดม น้องโดมดมค่ะ
เราดูกับ
ขออนุญาตนะคะ
มกอยู่
น้องโดมสูดหายใจเข้าลึกๆค่ะ หอมไหมคะน้องโดม
หอมครับ
คิดว่าเป็นของทานได้ไหมครับ
ทานได้ครับ
อยากทานไหมครับ
อยากครับ
เจ้าของสิ่งนี้มีเป็นแห้งหรือน้ำ แห้งหรือน้ำมีชะเง้อมองด้วย มา อ่ะน้องชีต้ามั่งน้องชีต้า น้องชีต้าหาพี่ออน โอเค นะน้องชีต้าสูดหายใจเข้าลึกๆครับ อีจี เอาล่ะน้องชีต้า คิดว่าเป็นของทานได้ไหมครับ
ทานได้ครับ
คิดว่าเป็นขนมหรือว่าอาหาร
อาหารครับ
อาหารเหรอครับเคยทานไหมครับ
เคยทานครับ
เจ้าของสิ่งนี้ มีลูกตาไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีลูกตาด้วย น้องแชมป์น้องแชมป์ห้ามแอบดูนะครับโอเค น้องแชมป์ดมครับสูดหายใจเข้าลึกๆครับ ได้กลิ่นไหมครับ
ได้กลิ่น
หอมไหมครับ เคยทานไหมครับเจ้าของสิ่งนี้
เคยครับ
ลักษณะเป็นยังไงดมแล้ว
มันแบบเหมือนจะม้วนๆนะเหมือน
ฮะเหมือนเลยนะ
จำว่ามันน่าจะม้วน
มันน่าจะม้วนๆเหมือนอะไรนะเมื่อกี้บอก เหมือนอะไรนะครับ
ๆที่หมุนที่มัน
โอ้ยมันน่าจะม้วนๆเหมือนพายุหมุนนะครับโอเค มาน้องกิมฮกบ้าง กิมฮกสูดหายใจเข้าลึกๆครับ หอมไหม เป็นของทานได้หรือเปล่าครับ
ทานได้ครับ
ชอบทานไหมครับ เป็นขนมหรือว่าเป็นอาหารครับ เยี่ยม มา น้องสตางค์คนสุดท้ายแล้วค่ะ สาวสวยของเราคนเดียว สูดหายใจเข้าลึกๆค่ะน้องสตางค์ คิดว่าเจ้าของสิ่งนี้ มีขายอยู่ที่ไหนครับ มีขายอยู่ที่ไหนครับ ที่ตลาดอ๋อหนูเคยทานไหมคะ
เคยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
เผ็ดไหมคะ ไม่เผ็ดนะคะเอาล่ะตอนนี้ทั้ง5คนต้องตอบพี่ออนแต่ว่าเดี๋ยวพี่ออนขอเอาไปซ่อนก่อนนะพี่สมาร์ทเปิดเอาไปซ่อนเด็กๆแล้ว เอาล่ะตอนนี้น้องๆต้องตอบพี่ออนแล้วค่ะว่าสิ่งที่ดมไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นอะไรเอ่ย
ปลาหมึกแห้ง
ปลาหมึกแห้งปลาหมึกแห้งเป็นคำตอบที่ ถูกไหมคะ โอ้ยไม่ได้เสียงกองเชียร์เลยถูกไหมคะ พี่สมาร์ทเปิดเลย นี่เลยค่ะปลาหมึกแห้งเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะเย้ เอาล่ะตอบถูกอีกหนึ่งการทดสอบค่ะการทดสอบที่3นะคะก็จะได้แผ่นป้ายตัว A ไปของใครเอ่ย รับเลยครับเสียบไปที่แผ่นป้ายเลยค่ะ3แผ่นป้ายแล้วค่ะเก่งมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าการทดสอบต่อไปจะเป็นยังไงกันบ้าง การทดสอบที่ 4 แล้วค่ะ ตอนนี้น้องโดมนิ่งไปเลยอ่ะ อ้าว ได้ยินเสียงแล้วก็ต้องทำเสียงตามค่ะ ทำเสียงตามสิ ทำเสียงตามไม่ได้ให้ยิ้ม เออเห็นไหมเนี่ยน้องชีต้าทำเสียงตามเลย เดี๋ยวทำเสียงตาม 1 2 3เสียงดังเป็นยังไงคะ ฮะ เสียงดังมากเลย เดี๋ยวให้มาถามทีเดียวนะ มาชีต้าครับ ชีต้าทำเสียงตามเลยครับ ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ดังดังดัง
แล้ว
โอ้จบแล้ว มา
จบแล้ว
แชมป์มา ทำเสียงตามครับ ดังๆให้เพื่อนๆได้ยินด้วยไม่ได้ยินเลย เสียงอะไรอ่ะ
เสียงเหมือนนาฬิกา
เสียงเหมือนนาฬิกายังไม่ถูกน้องสตางค์ ผู้หญิงคนเดียวในนี้แล้ว ทำเสียงตามค่ะ น้องสตางค์ทำเสียงตามค่ะ ฮะ
อีชอง
อีชอง อะไรนะเสียงอะไรนะ
อีชอง
ชิงช่อง ดัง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  ใช่ป่ะ
อีชอง
ชิงช่อง
มา กี่โมงคนสุดท้ายแล้วครับ ด้านนู้นครับ ทำเสียงตามครับ
ชอบชิงชอง
ชี้ช่อง
ชิงชอง
แล้วมันแปลว่าอะไร
ทำเสียงตามสิ
ชิงชอง
โอเคกินมกทำเสียงดังฟังชัดเลยทีเดียวนะคะ อุ้ย เอาล่ะตอนนี้น้องๆฟังกันครบแล้วค่ะเอาล่ะงั้นกองเชียร์บอกพร้อมกันนี้เป็นเสียงของชิงฉับนั่นเองเป็นคำตอบที่พี่สมาร์ท1 2 3ไหนใครรู้จักบ้าง ไหนใครรู้จักบ้างคะ เป็นเสียงของฉิงนั่นเองเป็นเครื่องดนตรีไทยนะคะ เอาล่ะเด็กๆตอบได้อีกแล้วเก่งมากๆเลยค่ะได้รับตัวอักษรไปอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวต่อไปอยู่ที่ตัว ของใครเอ่ย 4 ตัวแล้วค่ะตัวสุดท้ายเนี่ยพี่ออมมี สิ่งให้น้องๆกินกัน จะเป็นอะไรนั้นสีดำๆด้วยน่ากลัวมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เย้ เกมสุดท้ายแล้วค่ะ การทดสอบที่ 5 แล้ว โอ้ น้องๆ เก่งมากๆเลยเนาะพี่สมาร์ท เอาล่ะ ตอนนี้เด็กๆ โดนปิดตากันหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ออนจะให้น้องๆ เนี่ย ชิมกับของต่อไปนี้ จะตอบได้หรือเปล่า กองเชียร์ห้ามบอกเลยนะ ห้ามแอบดูด้วยนะคะ
Winos and junkies all over the place. People getting mugged now, just another.
สีอะไรคะ สีอะไรนะ เอาทุกคนอ้าปากรอ
What the hell happened to the USA? Government's blind and they look the other way.
เอาล่ะ ตอนนี้ทั้ง5คนเปิดตาค่ะ เปิดตา พี่ออนให้เปิดตาได้แล้ว โอ้ยเคี้ยวกันใหญ่เลย อร่อยไหมคะ
อร่อย
เป็นอาหารหรือเป็นขนม
ขนม
เป็นขนมไหนใครเคยทานบ้าง ว้าว เป็นสีอะไรคะเจ้าของสิ่งนี้เป็นสีอะไร
สีดำ
สีดำ เป็นขนมเราเรียกเจ้าของสิ่งนี้ว่า
เฉาก๊วย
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 เรียกว่าอะไรนะคะ
เฉาก๊วย
เฉาก๊วย กองเชียร์เราเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรเอ่ย
เฉาก๊วย
สีอะไรคะ
สีดำ
เฉาก๊วยเป็นสีดำจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน เฉาก๊วยเป็นคำตอบที่ถูกต้องเสียงประมือเสียงเฮเพื่อนหน่อย
Government's blind and they look the other way. They don't even know what's going on.
เย้ การทดสอบที่ 5 ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ น้องๆตอบได้แล้วเรียบร้อย เก่งมากๆเลย เอาล่ะตัวอักษรแผ่นป้ายสุดท้าย ตัวทีของใครเอ่ย รับเลยครับ ตัวที่ 5 เสียบแผ่นป้ายแล้วเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้น้องๆเนี่ยสามารถพิชิตภารกิจในครั้งนี้ไปได้ เดี๋ยวเราไปมอบของที่ระลึกกันเลย เย้ ตอนนี้นะคะน้องๆค่ะ ตัวแทนจากโรงเรียนอนุบาลบ้านอมรินทร์ค่ะ ก็สามารถพิชิตภารกิจในครั้งนี้ไปได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ได้รับทุนการศึกษามูลค่าถึง 5,000 บาทค่ะ และก็รวมไปถึงนะคะ ของที่ระลึกกับกระเป๋าเป้สวยๆ เพียบเลยทีเดียวค่ะ ด้านในกระเป๋าเป้ของเรานะคะ ก็มีนี่เลยพจนานุกรมภาพไทยภาษาอังกฤษก้าวแรกสู่การเรียนรู้นะคะ รวมไปถึงค่ะกับ VCD